ปลูกใส่กันไปเรื่อยๆครับ เอาไปมาก็กลายเป็นหลายขึ้นนะครับเนาะ สารพัดอย่างครับนี่ คอยทยอยปลูกส่งไป พอได้อยากได้กิน ตรงนี้เฮาก็สิบ่ได้ซื้อ ก็สิประหยัดค่าใช้จ่ายลงไปนำแน่ แต่ความสุขของเฮานี่มาก่อนครับพี่น้อง อันดับแรกเฮ็ดสวน ขอให้มีความสุข แล้วก็เฮ็ดอยู่กับสวนเฮานี่แหละครับผม เป็นหม่องอาหารเฮาเนาะ พอได้อยากกิน สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งผักอยู่สวนเฮานำแน่เนาะครับเนาะ หลังจากเฮาก็ปลูกไว้แล้ว แล้วก็ให้ปุ๋ยไปนำแน่ แล้วก็ให้ฝุ่นขี้งัวครับผม ตรงนี้ก็คือเป็นบอนนะครับเด้อ เป็นบอนหวานครับ ปลูกไว้เพื่อเวลาเฮาก็จะเอาไปเป็นเมนูอาหารเฮา ปลูกใส่ในคลองร่องน้ำไว้ครับ แต่ว่าก็คือบ่ให้น้ำมาฝั่งนี้เนาะครับเนาะ เป็นคลองไส้ไก่ครับผม แต่ว่าก็สิตันไว้หม่องนี้ เวลาเฮาอยากรดน้ำนี่ก็คือปล่อยมาเลยในคลอง เฮาก็ปิดไว้ นี่ครับ มาเบิ่งผักเฮา เอาเริ่มเอามาปลูกใส่ใหม่ครับ นี่ก็เป็นผักสะระแหน่นะครับเนาะ ปลูกใส่ไว้ในกระถาง ไปได้มานำแม่เพิ่นอยู่บ้านอีปาดทงมังครับผม แม่เพิ่นให้มา บ่าวนองก็เอามาปลูกไว้ นี่แหละครับผม ไปถ่ายคลิปหรือว่าไปสวนต่างๆเนาะ เพิ่นให้มา บ่าวนองก็เอามาปลูกไว้ นี่พริกผักพายจั่งซี้ครับผม กกพร้าว กกกล้วยนะครับเนาะ เฮาก็เอามาปลูกไว้ตรงนี้ เริ่มจะแตกงามแล้วครับผม นี่ก็เป็นกล้วย กล้วยงาช้างนะครับเด้อ นี่กำลังขึ้นเลยครับนี่ กล้วยงาช้างเฮานี่ก็แตกต้นได้ดีแฮง เพราะว่าปลูกก็คือฝังกลบเลย ฝังเบิดต้นเลยครับผม ทดลองเบิ่งเนาะ นี่บักพริก พริกเฮาก็เริ่มจะจักหน่อยก็สิได้แทงยอดออกหน่วยแล้วครับผม ใส่ปุ๋ยไปแล้ว นี่เริ่มจะขึ้นแล้ว กกบักเขือเฮา กะเพราครับ อยู่ใกล้ๆเลย ใกล้มือ ฝั่งทางนี้ ปลูกใหม่ครับ นี่กำลังปลูกใหม่ขึ้นมานำแน่ บักพริก พริกปลูกขึ้นส้มโมงนะครับเนาะ นี่ตัวนี้ก็ใบยี่หร่านะครับเด้อ นี่ใบยี่หร่า นี่ปลูกไว้ มะละกอ มะละกอ นี่ต้นหนึ่งครับ แล้วก็โยงต้นเพิ่นให้ออกมาจากกกกล้วย เพิ่นอยู่นำกัน เฮาก็ค่อยแซมไปเรื่อยๆ ตัวนี้ก็เป็นกล้วยหอมทองนะครับเด้อ กล้วยหอมทอง ปลูกใส่บ่อวงครับ โซนทางนี้ก็เริ่มจะมีของปลูกหลายอย่างแล้วครับพี่น้อง นี่อะโวคาโด จะเป็นคลองไส้ไก่แหนแดงเฮาหัวใจหลัก ปลูกใส่กันไปเรื่อยๆครับ เอาไปมาก็กลายเป็นหลายขึ้นนะครับเนาะ ตรงนี้นี่ นี่ก็เป็นคลองไส้ไก่ครับ พอได้ให้เป็นแหนแดง ให้เป็ด ให้ปลา ให้ไก่ อยู่นี่ครับ สารพัดประโยชน์ของเฮา นี่ไปถ่ายคลิปบ้าน พันลำบ่ครับเนาะ พันลำหรือว่าบันเทินนี่แหละครับพี่น้อง ประมาณนี้แหละ บ่าวนองก็ได้อันนี้มาประมาณอยู่บันเทินแหละครับพี่น้อง แม่เพิ่นก็ให้อ้อยเด้อครับเด้อ อ้อยคั้นน้ำ แล้วก็เอามาปลูกใส่หลังคูสาไว้ อ้อยคั้นน้ำแน่ ตรงนี้ก็จะเป็นมัลเบอร์รี่นะครับเด้อ ก็สิเหน็บไว้ก่อนให้เพิ่นแตกยอดก่อน เฮาจั่งจะเอาไปขยายต่อครับผม ตรงนี้ก็คือเอามาเหน็บไว้เพื่อให้เพิ่นแตกต้นแล้ว เฮาก็จั่งจะเอาจากนี้ไปขยายพันธุ์เพิ่นนะครับเนาะ มัลเบอร์รี่เด้อครับเด้อ ตรงนี้ก็จะเป็นหนองสาใหญ่หัวใจหลักคือกันครับ ได้น้ำจากบ่อใหญ่นี่แหละครับผม เอาไปให้สวนต่างๆ พอได้หดต้นไม้เฮา เป็นใส่ต่อไดไว้ นี่กล้วยเฮากำลังสิต้นงามนะครับเด้อ อู้ หอม กล้วยหอมเยอรมัน นี่ อู้ครับ กำลังต้นใหญ่เลย ต้นใหญ่ๆเลย นี่ครับ กล้วยหอมเยอรมันนะครับเด้อ ได้มาจากไร่มโนรส นำอ้ายเพิ่นมา เพิ่นว่าให้มาทดลองเบิ่งบ่าวนอง เพิ่นว่าแตกยอดดีแล้วครับ แทงยอดออกเลย ออกงามเลย โอ้ กำลังงามเลยพี่น้องเด้อ สมบูรณ์ดี ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยได้ต่างๆล่ะครับ มา นี่ผักปลังนะครับเด้อ โอ้ กำลังแทงยอดแตกยอดได้ดีแฮง ต้นผักปังเฮา ผักปังสีม่วง บักแข้งแน่ สารพัดอย่างครับนี่ คอยทยอยปลูกส่งไป ทีละเล็กทีละน้อย มะละกอ บักหุ่งเฮาสิปลูกเสริมลงไปนี่นะครับ มีกล้วยเยอรมันนี่สองต้น นี่ก็จะเป็นกล้วยเล็บมือนางนะครับเด้อ เล็บมือนาง ที่มีกล้วยงาช้าง แล้วก็จะเป็นกล้วยคาเวนดิชสองต้น มาแซมกันไว้นี่นะครับผม เพื่อจะได้ ฝั่งทางนี้ก็เริ่มทยอยปลูกหลายแน่ หอมทองคือกันครับ ปลูกกกพร้าว มาฝั่งพี้โซนพี้นำแน่ ตรงนี้ก็คือจะปลูกเป็นคลองไส้ไก่ไว้ เพื่อเฮาจะได้ให้น้ำเป็ด แล้วก็น้ำเป็ดเพิ่นก็ไหลกลับมา ม่วนนี่ก็สิได้ฝุ่นได้ปุ๋ยไปนำ ข้างล่างนี่ก็จะเลี้ยงปลา ปลารวม พุ้นครับใบเตย โอ้ งามแฮงใบเตย เตยอยู่อยู่อยู่กับน้ำนี่งามเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ฮิมฝั่งฮิมหนอง ตัวนี้ก็จะเป็นปลา ปล่อยปลาไว้นำครับ ปูดมาแล้วพี่น้อง เป็นปลาตะเพียน ปลาตะเพียนนี่ใหญ่ไวพี่น้อง โอ้ ปลาตะเพียนใหญ่ไว ปลาตะเพียน ปลานิลนะครับเด้อ เลี้ยงบ่อนี่เป็นบ่อปลารวมเลย เทิงปลานิล ปลาตะเพียน อยู่นี่นะครับ สารพัดปลา ปลาทับทิม ปลาทับทิม ปลาจระเม็ดอยู่นี่เบิด นี่ครับ บ่อนี้บ่าวนองก็เลี้ยงไว้ให้เป็นบ่อปลารวมไปนำ เพิ่นก็ไปหากินแถวพุ้นล่ะครับ เบิ่งปลาหลายน้ำขุ่นเลย ยามเที่ยงครับพี่น้องนี่เอามาให้อาหารเพิ่นยามเที่ยง ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งนำแหน่ เดี๋ยวสิย่างข้ามมาเบิ่งฝั่งพี้ เพิ่นก็จะบ่มาเด้อพี่น้อง เพิ่นก็สิอยู่ฝั่งไผฝั่งมัน ตัวนี้เฮาก็สิเฮ็ดเป็นสะพานไว้ เพิ่นก็สิอยู่ฝั่งพี้เลย ม่วนอยู่ฝั่งพี้ก็สิอยู่ นี่ครับ สิอยู่แถวใต้สะพาน เดี๋ยวก็สิพากันได้ยินเสียง เป็นยามเที่ยงครับ เพิ่นจะบ่ค่อยอันนี้ปานใด นั่นมาอยู่พี่น้อง พูด พูดมาแล้ว มาแล้ว เพราะว่าปกติแล้วให้ยามมื้อแลงเนาะ ยามมื้อแลงกับยามมื้อเช้าที่ให้เพิ่นกิน เพิ่นก็เลยตอนเที่ยงนี่เพิ่นบ่ค่อยมากินปานใด นี่ครับ โยนใบหม่อนลงไปเลยครับผม ใบหม่อนกับใบผงชูรสนะครับเนาะ ไว้ให้เพิ่นกินอยู่ตลอด เพิ่นก็เลยกลายเป็นบ่ค่อยหิวอาหารปานใด บ่อนี้ นี่ก็สิมีกบ แล้วก็ปลาเข็ง นี่ย่างเข้ามาทางนี้ เฮาก็สิเฮ็ดซุ้มประตูไว้ เข้าไปในสวนเฮานะครับเนาะ นี่ กบปลาพารวยครับผม รวยความสุขเด้อพี่น้องเด้อ ตรงนี้ก็คือเอามาเฮ็ดนี่คือรวยความสุข บ่ได้รวยด้วยเงินทอง แต่ความสุขของเฮานี่มาก่อนครับพี่น้อง อันดับแรกเฮ็ดสวน ขอให้มีความสุข แล้วก็เฮ็ดอยู่กับสวนเฮานี่แหละครับผม เป็นหม่องอาหารเฮาเนาะ พอได้อยากกิน ตรงนี้ครับ นี่เบิ่งผักกะแยงพี่น้อง ผักกะแยงนี่ใส่ฝุ่นให้เมื่อวาน เบิ่งแตกงามเลยเด้อ ผักกะแยง โอ้ เบิ่งผักกะแยงเฮานี่กำลังแตกได้งามดีแฮง นี่ เดี๋ยวก็จึงจะทยอยปลูกเรื่อยๆครับผม เพราะว่าหน้านี้ก็คือปลูกของติด เพราะว่าสิบ่คือหน้าฝนปานใด หน้าฝนนี่ปลูกแล้วบางเทื่อฝนตกดู๋ ผักเฮาก็เน่าเปื่อยเนาะ หน้านี้คือเป็นหน้าหนาวนี่ก็ปลูกแล้วก็สิติดไว ติดไวแล้วเฮาก็เพียงหดน้ำรดน้ำแหน่จักหน่อย นี่แหละก็จะพอได้อยากได้กิน ตรงนี้เฮาก็สิบ่ได้ซื้อ ก็สิประหยัดค่าใช้จ่ายลงไปนำแหน่ ก็มีผักแล้ว มีบักพริกผักพายอยู่ตามสวนเฮาแล้วก็นี่แหละผักกะแยง ได้ผักกะแยงมาก็ย่างไปหาปูปลาแค่นั้นนะครับผม ต้มขึ้นเป็นอาหารของเฮา ผักกะแยงนี่ก็จะ ม่วนนี่ก็จะออกดอกแล้วครับนี่ เป็นผักกะแยงพื้นบ้าน ผักกะแยงนาเฮาเด้อครับเด้อ ได้มาเอามาปลูก ผักกะแยงพื้นบ้านนาเฮาเลย หอมเลยเด้ ได้มาจากไฮ่นาเลย เพราะว่าจะต่างกันกับผักกะแยงตัวนั้น ตัวนั้นจะเป็นผักกะแยงพันธุ์นะครับ ลำเพิ่นสิใหญ่กว่าผักกะแยงพันธุ์ ได้มาอยู่สองเจ้านะครับเนาะ ผักกะแยงพันธุ์ ตัวนี้ก็จะได้มาจากอำนาจเจริญครับ อ้ายเพิ่นลงมาเล่นนำเนาะ อ้ายเพิ่นลงมาเล่นนำ เพิ่นก็เอามาให้อ้ายคองครับ อ้ายคองเพิ่นเอามาให้ตั้งแต่อำนาจเจริญ เพิ่นลงมาเล่นนำบ่าวนอง เพิ่นก็เลยเอามาให้น้องปลูก นี่ผักพายนำแน่ ผักพายนี่ก็เพิ่นก็เอามาให้ครับ อ้ายเพิ่นเอามาเนาะ เพราะว่าอยู่พุ้นหลายแฮง เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยเอามาให้บ่าวนอง เป็นผักกะแยง แล้วก็จะเป็นผักพาย ผักกะจองเฮานี่แหละครับผม ปลูกไว้ เหน็บไว้ เถิบมาพี้ก็เป็นผักหนาม ผักหนามก็ทดลองเอามาปลูกเบิ่ง เพราะว่าถ้าอยู่ทางพุ้นเพิ่นสิปลูกผักหนามตามห้วยตามฮ่องเฮานี่สิงาม ก็เลยเอามาทดลองเบิ่งอยู่นี่ก็เริ่มขึ้นอยู่เด้พี่น้อง แตกแทงยอดดีอยู่นี่ เฮาก็เอายอดจั่งซี้แหละครับนี่ไปลวกได้เลย เอากินกับป่นนี่ได้ครับผม ผัดน้ำมันจั่งซี้แซ่บ ผักพายเฮา นี่ครับ เบิ่งมีธรรมชาติเฮา เพิ่นก็มาอยู่เขียด ตัวนี้ข้างล่างนี่คือเป็นเขียดจิกเขียดจะนานี่ อู้ หลายเด้อพี่น้องเด้อ ยามมื้อแลงนี่คือเป็นหม่องนี้ก็เป็นแหล่งอาหารของเพิ่นเนาะ มันมีน้ำ เพราะว่าตามไฮ่นาเฮานั่นน้ำบกเบิดแล้ว น้ำใส่ในคลองนี่บาดเทิงเขียด เพิ่นก็มาอยู่นี่ครับ เวลาถ้าอยากนี่ก็คือมาจับเอาเลย อยู่ในคลองเฮานี่ตอนกลางคืน เขียดจะนาน้อยหลาย เขียดจิกเฮา เขียดจะนาน้อย นี่ครับ เบิ่งแหล่งธรรมชาติ เพิ่นก็มาอยู่เด้อครับ ไปแล้ว นี่กำลังจะออกยอดออกดอกดี ฝั่งทางนี้ โซนนี้ครับ ออกดอกจั่งซี้ ดอกจั่งซี้ก็ปล่อยไว้ได้เด้อพี่น้องเด้อ ปล่อยไว้ ถ้าเฮาบ่กินนี่ เดี๋ยวเพิ่นก็จะออกเป็นต้น เป็นต้นแล้วเวลานั้นเฮาก็เอาไปขยายพันธุ์ได้ ถ้าเฮาบ่กินเด้อนี่ เดี๋ยวเพิ่นจะแตกเป็นต้นขึ้นมา เฮาก็ค่อยเด็ดหม่องนี้ให้มีรากออกจักหน่อย เด็ดออกปุ๊บ แล้วเฮาก็เอาไปดำ ไปเหน็บต่อ เพิ่นก็ขยายพันธุ์ได้ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเอาเมล็ดเพิ่นก็ได้ครับ เป็นเมล็ด แต่ว่าเมล็ดนี่ก็สิขึ้นช้าแหน่ สิบ่ขึ้นไวคือเหน็บออกจากต้นเพิ่น ก้านเพิ่นเนาะ นี่ครับ ตั๊กแตน ตั๊กแตนก็มาอยู่ เป็นธรรมชาติ เพิ่นก็มาเบิด ตรงนี้คือเฮาเอาน้ำมาเติมใส่ไว้นำ พอได้ให้เป็ด ให้อันนี้เฮา พุ้นครับ ฝั่งทางนี้ นี่ครับ เฮาก็ขยายพันธุ์ออกมาเรื่อย นี่ก็เอามาเหน็บมาดำไว้ นี่คือเมล็ด นี่นี่นี่จะเป็นเมล็ดเพิ่นครับนี่ แทงแทงยอดแตกออก เดี๋ยวเฮาจั่งสิได้มาหลกพวกหญ้าออกให้เพิ่นอีกเทื่อหนึ่งอยู่ มาทำความสะอาดเนาะครับเนาะ ตรงนี้ก็คือเฮายังบ่ได้ทำความสะอาดเลย สิได้มาหลกหญ้าหลกหยังออกให้เพิ่น เวลานั้นก็จั่งจะเอาพวกปุ๋ยพวกหยังมาหว่านใส่อีก ถ้าเฮาหลกหญ้าออกจั่งซี้ก็สิสะอาดดี แปนดี นี่ครับ ถอนถอนหญ้าออก เวลาเฮาก็สิใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย มันก็สิง่าย นี่ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือเวลาบ่ค่อยหลายครับผม นี่ เฮาก็มาทำความสะอาดออกแบบนี้ครับ นะ ลกออก สิงามเลยพี่น้อง ก็สิเห็นพวกผักเฮาเลย เดี๋ยวจั่งสิได้มาทำความสะอาดออกอีกเทื่อนึง มาลกหญ้าออกนำ เวลาใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยไปก็สิได้ให้พวกต้นไม้เฮาได้กินได้เลย ผักบุ้งม่วนนี่ก็สิบ่ได้กิน นี่ ลกออกก็สิเห็นต้นไม้เห็นบ่ พาพี่น้องมาทำความสะอาดสวนไปนำ ได้ใส่มือเฮานี่ครับ ลก ง่ายดีนะ นี่ผักบุ้งนี่ก็ไปให้ปลากินได้ นี่ครับ ก็สิแปน ก็สิเห็นต้นไม้เฮาขึ้นนะ ก็สิแนมเห็นเลย เวลานี่ก็เอาฝุ่นเอาปุ๋ยใส่นี่ ต้นไม้เฮาก็สิได้กินเต็มๆ เพราะว่าม่วนนี่ถ้าเอาปุ๋ยใส่ไปก็สิเป็นพวกอันนี้ได้กินหลายกว่า นี่ครับ จั่งซี้เฮาก็เอาไปขยายพันธุ์ได้ ลกมา ดำต่อ นี่คือมัน เพิ่นก็สิขยายพันธุ์ออกอีกเพิ่น เนี่ย ก็สิประมาณนี้ครับ ถ้า ถ้าเฮาอันนี้ออกแล้วก็สิแปน แปนดีนะครับเนาะ เพราะว่าฝั่งนี้ก็จะเอาผักกะแยงลงไปนำแหน่ นี่ครับ โอ้โห โอ้ นี่ครับ เป็ดเพิ่นก็สิได้เล่นน้ำไปนำ